ก็มีแต่หมด
เด้เด้เด้ ค่อยๆค่อยๆอ๋อท่านผู้ชมแย่ไข่มดแดงเนาะท่านผู้ชม โอ้ไข่มันค่อยเคาะเคาะแห้งๆนี่
เออ
อ๋อ ท่านผู้ชมหมดไข่มดแดงหลายเลยท่านผู้ชม เบิ่งเนาะแย่ไข่มดแดงเนาะ
ขุสะอาดอยู่บ่เหตุหมดมาหาข่อยละไหม
แย่ไข่มดแดง เคาะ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 
โน่โน่โน่
แย่ขึ้นแย่ขึ้น
หมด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 
โอ้ย โอ้ท่านผู้ชม
เออ เออคอยนะแม่อย่าคอยแห้งไรมันพง
แย่ขึ้นยับ
หยุดหยุดหยุด
ยังขึ้นเลย
อย่าเข้าเออ
โอ้ยเนาะท่านผู้ชมเอ้ยสิได้กินอยู่เนาะ เบิ่งเด้อนี่เด้อ
อ้าวบ่เห็น
โอ้ขับมาได้
ใครแม่ใหญ่ เอ๊ะเอ๊ะเอามาก่อยกินเด้อพี่น้องเอ๊ะ
คือแค่นั้นไปเทิงเนี่ย
กระถางมัน
เพราะมันขุลงมาเนี่ยขึ้นเทิงอีกใหม่นะทอดอ่องแล้วก็ยังขึ้นเทิงอีก เออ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 
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาแล้วท่านผู้ชม
เออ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 ค่อยค่อยค่อยแล้วแม่หมดมาเลยนี่นะ
โอ้ย
<laughs> เบิ้งเบิ้งออกมีดนะเอามีดเอานี่
อันนี้นี่ไปเคาะไปเคาะ เอาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลัง แย่ไข่มดแดงนะฮะ
แทงมาแทง
อ้าวยัง
ตอนนี้กำลังแย่ไข่มดแดง โอ้ขุลงยาวๆนะท่านผู้ชม โอ้ย ไข่มดแดงลายลิ้นเนาะ แย่ไข่มดแดง
นี่เก่งนะคะ
เอาแล้วฮะตอนนี้ท่านผู้ชม มดแดงกัดหำแล้วนะครับเอามาแมน เป็นแย่ไข่มดแดงเนาะ เออ
แค่นี้ทางคือตัดเอาตอนที่แรก เออนะตัดมาคุเอา
อือโอ้ทางนั้นทางนี้
โอ้ยตัดมาคุมันก็พอดีมันน่าจะได้ หมดนะ ไม่ใช่
อ้าวไม่บ่เห็นบ่นี่น่ะนี่คือนี่ไง
เออ
นี่อยู่ในต้น
เออเขาไม่ได้เห็นเนาะ ค่อยๆเนี่ย อย่าไปทั้งขึ้น เห็นบ่ขายมันตกเหนียวเหนียว
โอ้ยนี่ค่ะมาเดินอยู่เวียดนาม ตกใจหมดกัน โอ้
ไข่มันตกลงบ่เห็นแล้วมันแดด โอ้ โอ้ไข่มัน
หมอยไตอ่ะ
เอาเป่าจะได้เป่าจะไปเป่าอีกกระเป๋า อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หางเดียวยังไม่ทันไปทางไหนอยู่เนาะ สิบกว่านาทีแล้ว อ๋อ
เบิดละบอ
ไปหาแย่ไข่มดแดง
โอ้ เด็ก ขยะมันมีบริวาร
กูมันยาวเนาะ
เอ้ยโอ้ยครบตีนแล้วตีนอยู่ตีน
เออ
ว้าวมาแล้วเอ้ย ความปุ๊บเหรอเออเออหมดหมด
โอ้ หูได้ได้อยู่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาหมดนี่
แม่มันก็หลายเนาะเกือบครึ่งคู่เว้ยเต็มคู่แล้วทั้งแม่มัน แม่มันขึ้น อ่ะเออแล้วก็จับหนามันเลยเด้ อีกอีกใกล้ๆอย่างเงี้ยเอา
เอาก็เทียน เอ๊ะเอาคิดว่าชิดเข้าไปห้างนี้
มันบ่ได้มี มันบ่ได้มี
โอ้ท่านผู้ชมนักคือท่านผู้ชมเอ้ย นักคือท่านผู้ชม
โตขึ้นนะ
อ๋อท่านผู้ชม
บ่ได้มีเลย
โอ้ยไข่จะจะจะไข่เลย
โต
มีค่ะ
สู้ข้างจะเทิงสินะ
เฮ้ย อ๋องามมันนี่เว้ย แต่ออก
นิสัยเออไปเนี่ยไอ้ป้าห้างนะปะ
พอได้กินอยู่แล้วสิ แม่เป็ดมันก็ไรเนาะ โอ้ยบ่ได้บ่ได้นี่นี่บ่ได้ จะเอา
ยังบ่ได้ได้ค่ะ
มาถึกเลย
โอ้มีคนเหรอ
ยังบ่ได้
โอ้ย
ควานเกี่ยวมาเก็บหมดต่อไปแน่
อ๋อ ทำไมพี่น้อง ทำไมพี่น้อง
นี่นี่อยู่ในสองห้างเลย
หมูแดงคือมันลายเลยเนาะ ห้องมักใหญ่หนึ่ง นี่เบิ่งเอาเด้อ เต็มแล้วเนาะตอนนี้นะเต็มแล้วหมดแดงเต็มแล้ว เบิ่งห้างหมดแดง แดงนี่พี่น้อง โอ้ยก็บ่ได้เข้าคุเนี่ยนี่นะ
บอกขอคุกมุกเขา
คนคนแย่ก็สองคนพุ่นเนาะซอยกัน สิได้พออยู่พอกินอยู่บ่เด้
อ๋อนี่นะอย่าอย่าโซ่อย่าโซ่
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เออมันออกทางข้างฝุ่นใบตองปะ
โอ้ย เดี๋ยวเอ้ยมันขายมันตกลงลูก อ๋อแนมเห็นข้าวจองขาย ตัวนี้ตัวนี้ลายนี่ตัวนี้ ขู่มันหน่อยเกินไปเนาะขู่มันหน่อยเลย
น่ะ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 มันวงเบิดดอก
โอ้ยเนี่ยผมเห็นแต่ไข่มดแดง
พี่พี่พี่อยี่ลุ่มคุพี่
ขาวอยู่ ดูเหรอ ดูมีแต่ไข่มดแดงนี่ โอ้ยท่านผู้ชม เนี่ยนั่นน่ะ โอ้ขาวเลยเดี๋ยวปลานี่แหละปลานี่ยามันจะควักมั้ยปลานี่แหละให้แม่มันออกหมด
จับต่างไป
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้มดแดงกัดหามเหมือน
ไม่ไม่จะโค้ง
คนเวียดเขาสิมาตีอย่างเอามาไล่ โอ้ยไข่มดแดง
มันบ่เข้าคุ
เต็มหมดเลยนี่โอ้เขียดจะไปจะได้นะ
มันนั่นนะพี่มันเข้าไปตองตัวหน้าตัวนี้นะ ไอ้เขียว เบิดแล้วนะ
ยังยัง
โอ้สักหน่อยอันนี้ เขาจำเอา
เอาละท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังหยุดพักกันนะครับโอ้
โอ้ที่ไหนวะ
แดงเว้ย ค่อยๆนี่
มันเบิดเลย
โอ้มีแต่มันเป็นไม่เป็น พี่น้องเอ้ย หลังจากที่แย่ไข่มดแดงแล้วเนาะบัดนี้ก็สิพากันเมื่อนะ มาแย่กับหมูมาแล้วหมูสองคนหมูคู่ นี่นี่ โอ้หมูแดงเขาหมูแดงก็ได้ คันว่าเป็นโอ้ยเป็นคู่หรือว่านั่นที่ใหญ่เนี่ย แต่ลายอยู่อันนี้มันหน่อยคู่น้อยๆนี่เนาะ มันมาจะเข่าที่เนาะ ไม่เป่งมันลายก็มันอยากใหญ่มันอยากเป็นนางหมดเลย
จะเอามาพูดพูดพูดเอาไปพูด ฮะ เห็นว่า มันจะสูงอะไร
อืมเบิ่งดูท่านผู้ชม ขายเห็ดละงองละงองอย่างนี้เนาะ โอ้ย
จะยันเข้าอ่าน
แน่นเอา
เพิ่งก็เอาบ่เป็น
เพื่อน ย่านนะ
โอ้หลังจากที่ห้ามาได้เนาะหลังจากที่ห้ามาได้เมื่อเช้านี่
อย่ามาอ่านเราได้
อ่า นี่ไข่มดแดงเนาะ
พูดกูอยากให้อัดนะ
มาปั่นมาปั่นแม่มันออกเนาะ
นี่ก็กินสดเลยแล้วนะ
คนหาคนหา
กินสดเลยมาวะ เนี่ยนี่ลองเบิ่งแซ่บ
บอกแล้วเสียมึงชัดยัง
ใส่บ่
ผม
บ่ได้อัดได้ทุกมุมขนาดนั้น
ชั่วโมง แม่เป่ง
ว่าเป็นว่า ไทยก็เฮาอยู่
เครื่องกระซ้ำเลยเนาะ หลังจากที่ไปหามาเว้นนี่เนาะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดกินเรียบร้อยนี่ เครื่องกระซ้ำนะ อืมแซ่บบ่ หอมหุยๆเนาะหอมมีข้าวคั่ว สดคำไงมึงดู ยำปลอบๆเนาะ คักๆๆ
ขอบคุณนะ
ไข่มดแดง